ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อ football operation ของเซอร์จิม ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ แฮชแท็ก Believe โดยศาลาผี ฝ่ายกาตาร์ที่ถอนดีลไปและกำลังจะกลายเป็นหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกขายให้เซอร์จิมพร้อมกับอำนาจดูแลงานฟุตบอลของสโมสร จะดีหรือแย่บทความนี้มีข้อสังเกตที่แฟนผีควรจะรู้ และได้คิดกันก่อนที่จะเลือกว่าจะต่อต้านหรือสนับสนุน จากข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดในเรื่องกระบวนการซื้อขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ข่าวใหญ่เมื่อคืนก่อน สื่อระดับสูงหลายๆเจ้าต่างก็ยืนยันว่า ฝั่งของท่านชีคยัสซิมได้ถอนสมอไปแล้วในการจะซื้อแมนเต็ดเนื่องจากการตั้งราคาขายของตระกูลเกลเซอร์ สูงกว่าราคาประเมินที่ควรจะเป็นอย่างมาก ซึ่งแสดงให้เห็นได้ชัดว่าตระกูลนี้ต้องการเพียงแค่กำไรจากการขายให้ได้มากที่สุดเท่านั้น ไม่ได้แค่อยากจะขาย เพราะถ้าอยากขายจริงๆ บวกทำกำไรบ้างเล็กน้อยที่ผ่านมาก็ควรจะขายได้แล้ว เพราะเงินที่ทั้งท่านชีคและเซอร์จิมเสนอก็ถือว่ามหาศาลพอที่จะเทคโอเวอร์ได้แล้ว แต่กลับไม่ยอมขาย ทั้งที่ยื่นประมูลเต็มจำนวนเพื่อเข้าควบคุมแบบ full control แต่ข้อเสนอก็ยังคงไม่ดีพอ ฝั่งท่านชีคยัสซิมจึงถอนตัวออกจากกระบวนการซื้อขาย เนื่องจากมองว่าการประเมินมูลค่าโดยเจ้าของนั้นไม่สมกับราคาตามความเป็นจริง ตามมาติดๆจากข่าวนี้ก็มีรายงานต่อมาเช่นกันว่าเซอร์จิมและคลิฟดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้ในการจะเข้าซื้อหุ้นสโมสรแบบบางส่วน ในลักษณะที่เหมือนกับจะเป็น พี บี ที หรือ Partial Business Transfer ที่มีการโอนกิจการบางส่วนให้กับเซอร์จิม โดยข่าวรายงานว่าสาเหตุที่เซอร์จิมและคลิฟยอมที่จะจ่ายเงินราวๆ หนึ่งจุดสามห้า พันล้านปอนด์เพื่อเข้าเป็นหุ้นส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายครั้งนี้ เนื่องจากข้อตกลงที่ยื่นเอาไว้ว่า จะให้เซอร์จิมเป็นคนดูแล และควบคุมกิจการด้านฟุตบอลของสโมสร โดยความเป็นดีลแบบ Co-ownership ที่เป็นเจ้าของร่วมกัน มีคำถามว่าเกลเซอร์ยังอยู่ไหม ยังอยู่ แต่ถอยไปอยู่เบื้องหลังมากกว่าเดิม และให้เซอร์จิมบริหารด้านฟุตบอลของสโมสรไปในฐานะบอร์ดบริหารสูงสุดในเรื่องนี้ ซึ่งก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่ามีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขข้อตกลงใดๆ ที่แนบเอาไว้กับดีลหรือไม่ ที่จะทำให้เขามีโอกาสที่จะค่อยๆซื้อหุ้นเพิ่มทีละนิด จนกระทั่งกลายเป็น Full Takeover ในอนาคตหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ และหลายๆคนก็มองว่านี่เป็นก้าวแรกที่เซอร์จิมจะเข้ามา คืออย่างน้อยก็น่าจะดีกว่าเกลเซอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ซึ่งอย่างน้อยหลายๆฝ่ายมองว่ากลุ่มเซอร์จิมก็ดูที่จะมีความต้องการเข้ามาทำให้ธุรกิจฟุตบอลกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้ กลุ่มแฟนบอลอย่างมาสได้ออกแถลงการต่อเรื่องที่ชีคยัสซิมถอนตัวจากการประมูล และกรณีที่เกี่ยวข้องกับเซอร์จิมเอาไว้ดังนี้ มันจะเป็นการมองในแง่ดีอย่างมากในการที่จะคิดว่าทุกๆการดำเนินงานของเกลเซอร์จะเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของแฟนบอลจากการตัดสินใจใดๆก็ตามที่ไม่ได้เป็นการทำเพื่อประโยชน์ของตัวของพวกเขาเอง ทางเราขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของแมนเต็ดจะต้องมาก่อนผลประโยชน์ของตนเอง ซึ่งถ้าหากรายงานเรื่องที่อินออสจะได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสโมสรของเรา ก็มีคำถามหลายข้อที่ต้องการความชัดเจนในเรื่องนี้ ก่อนที่ผู้สนับสนุนจะตัดสินข้อดีข้อเสียของมันได้ ถูกอย่างที่มัสบอก ก่อนที่จะสนับสนุนดีลของเซอร์จิม แฟนบอลเองก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้รู้ว่าดีลที่ว่านี้ใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์ เงินที่ถูกนำมาเข้าสู่ระบบผ่านส่วนแบ่งหุ้นที่จะมีการซื้อขายกัน จะถูกนำมาเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของฟุตบอลของสโมสร หรือไม่ ประเด็นนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับแฟนบอลอย่างเรา ที่แอบรู้มานานแล้วว่าสนามซ้อมเราย่ำแย่ แม้แต่รังเหย้าอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดมันคลาสสิกวินเทจและอบอุ่นก็จริงอยู่ แต่สภาพที่แท้จริงเสื่อมโทรมจนไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ทั้งหลังคาสนามห้องน้ำและอีกมากมาย ล่าสุดก็ได้ฟังคำพูดจากอดีตคนในคนหนึ่งที่เชื่อว่าน้องมันไม่ได้โกหกแน่ๆ ชาลีซาเวตน้องย้ายไปอยู่กับเรดดิ้งแล้วพูดคำนี้เอาไว้ ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า Manchester United Training Ground is on par with Reading สนามซ้อมของแมนเต็ดพอๆกับที่เรดดิ้งเลย หรือถ้าจะเอาตรงกว่านี้ก็ที่พี่โรพูดไว้ตอนสัมภาษณ์กับเพียสนั่นแหละ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสักอย่าง น่าแปลกใจมาก ไม่ใช่แค่สระว่ายน้ำนะ จากกุซซี่แม้แต่ยิมห้องครัว เชฟที่ผมชื่นชอบ ผู้คนน่ารักน่ารัก คือทุกอย่างมันเหมือนหยุดเวลาเอาไว้ มันทำให้ผมประหลาดใจมาก ผมคิดว่าผมจะเห็นอะไรอย่างอื่น ทั้งเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐาน น่าเสียดายว่าส่วนใหญ่เป็นของเดิมๆที่ผมใช้ตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นั่นเลย ผมประหลาดใจมาก ตั้งแต่เฟอร์กูสันจากไปผมไม่เคยเห็นการพัฒนาใดๆในสโมสรเลย ความก้าวหน้าเป็นศูนย์ คุณต้องรื้อทิ้งแล้วสร้างมันใหม่ ถ้าพวกเขาจะเริ่มต้นจากผมก็ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหา เจ็บชะมัด แต่จริงสุดแล้ว ล่าสุดบุคคลผู้ซึ่งถือว่าเป็นสื่ออีกหนึ่งราย และเป็นอดีตตำนานแมนเต็ดอย่างเฮียเนฟ แกรี่เนวิล ออกมาโพสต์ทางอินสตาแกรมเช่นกัน ถึงสถานการณ์ในตอนนี้ที่อาจจะมีการขายหุ้นบางส่วนเกิดขึ้น แกรี่เขียนเอาไว้อย่างน่าสนใจตาม detail ต่างๆต่อไปนี้ ข่าวการถอนตัวของกลุ่มกาตาร์เมื่อคืนนี้ที่สุดท้ายกำลังจะกลายเป็นดีลขายหุ้นบางส่วน มันทำได้จริงหรือไม่ และจะเป็นยังไงต่อองค์กรที่กำลังลำบากอยู่ในขณะนี้ มันจะเป็นการดีหากการเทคโอเวอร์แมนเต็ดจะสามารถทำตามสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไม่มีข้อต่อรองที่ผมยื่นไว้เมื่อปีก่อน หนึ่ง โปรเจกต์กีฬาใหม่ สอง สนามใหม่หรือซ่อมแซมปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ด สาม สนามซ้อมแห่งใหม่ สี่ การปรับปรุงพื้นที่โดยรอบใหม่ทั้งหมดเพื่อสร้างโลกแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แฟนบอล ห้า ล้างหนี้และงดรับเงินปันผลจนกว่ากระบวนการข้างต้นจะเสร็จสิ้น และจากเรื่องราวใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะต้องเพิ่มข้อ หก ขึ้นมาอีกข้อ หก สโมสรต้องการความเป็นผู้นำที่จะนำความยุติธรรม หลากหลายและครอบคลุมมากกว่าเดิม เพื่อจะสร้างสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมที่เป็น positive ให้เกิดขึ้น ขณะที่ยึดมั่นค่านิยมและหลักการของสโมสร ใครที่จะตัดสินใจในเรื่องราวที่ยากลำบาก เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดการบ่อนทำลายภาพลักษณ์ของสโมสร การขายหุ้นบางส่วนดังกล่าวนี้สามารถทำให้สโมสรบรรลุเป้าหมายต่างๆเหล่านี้ได้ที่กล่าวมาข้างบนหรือไม่ ผู้ถือหุ้นรายย่อยสามารถสร้าง Impact ใดๆให้เกิดขึ้นตามนี้ได้หรือเปล่า มันมีคำถามขึ้นมามากกว่าคำตอบ ความต้องการของผมในตอนนี้ก็คือต้องการให้ตระกูลเกลเซอร์ออกไปอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาอยู่มานานเกินเวลาไปมากแล้ว จนทำให้อาจจะลืมข้อเท็จจริงบางอย่างไป ดังนั้นมีคำถามอีกมากมายที่แฟนๆอยากจะรับคำตอบ เริ่มต้นง่ายๆจากสิบหกข้อต่อไปนี้ หนึ่ง การกระจายตัวของเงินทุนจะมีลักษณะอย่างไร เงินสดจะถูกนำออกจากสโมสรทั้งหมดหรือไม่ สอง เกลเซอร์คนไหนที่จะออกหรือลดบทบาทลงไป สาม มันจะส่งผลอย่างไรต่อผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กหรือไม่ สี่ ผู้บริหารยังอยู่กันเหมือนเดิมหรือไม่ ห้า ฝ่ายกีฬายังคงอยู่เหนือผู้จัดการทีมใช่หรือเปล่า หก ใครจะมาเป็นบอร์ดควบคุมฝ่ายกีฬา เจ็ด มีเงื่อนไขข้อตกลงจะลดสัดส่วนของตระกูลเกลเซอร์ในอนาคตหรือไม่ ที่จะมาทำข้อตกลงกับผู้ถือหุ้นรายย่อยและเมื่อไหร่ แปด เราจะใช้เครดิตและหนี้จนเต็มวงเงินแล้ว ดีลนี้จะเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างเงินทุน และปัญหาทางการเงินของสโมสรอย่างไร เก้า มีหนี้เพิ่มเข้ามาอีกหรือไม่ สิบ มีการใช้หนี้ส่วนไหนบ้างไหม สิบเอ็ด ข้อตกลงนี้มีผลกับองค์ประกอบของบอร์ดยังไง สิบสอง ผู้ถือหุ้นรายย่อยจะส่งผลเชิงลบต่อวัฒนธรรมภายในองค์กรหรือไม่ สิบสาม โอลด์แทรฟฟอร์ดโทรมมากและต้องการปรับปรุงครั้งใหญ่ ดีลนี้จะช่วยอะไรเรื่องนี้ได้บ้าง สิบสี่ ดีลนี้จะทำให้เกิดการพัฒนาสนามซ้อมให้ได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหน สิบห้า โอลด์แทรฟฟอร์ดต้องการลงทุนในพื้นที่รายรอบ ดีลนี้จะสร้างผลกระทบในด้านดียังไงได้บ้าง หรือจะให้มันรกร้างไร้ประโยชน์ สิบหก ผู้ถือหุ้นส่วนน้อยรายนี้จะหยุดความถดถอยที่กำลังกัดกินองค์กรได้อย่างไร เมื่อคนที่ดูแลและทำให้มันเกิดความเสื่อมแบบนี้ ยังคงถือหุ้นใหญ่ที่นี่อยู่ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่แกรี่เนวิลตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามเอาไว้แทนแฟนบอลว่าการเข้ามาถือหุ้นส่วนน้อยมันจะช่วยอะไรในเรื่องนี้ได้บ้าง จากรายงานล่าสุดของ The Athletic โดยออสตินและวิทเวล ตั้งข้อสังเกตเอาไว้เช่นกันเกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจในปัจจุบัน หากมีการขายหุ้นรายย่อยดังกล่าว สิ่งที่เราอยากรู้คือเซอร์จิมที่ถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีอำนาจควบคุมได้มากน้อยแค่ไหนจากหุ้นส่วนย่อยนี้ แหล่งข่าวกล่าวว่าดีลนี้ตั้งอยู่บนอำนาจที่จะตัดสินใจในเรื่องฟุตบอล ซึ่งก็ส่งแรงกระเพื่อมให้กับแผนกฟุตบอลของสโมสรด้วยเช่นกัน ที่จะสั่นคลอนหากว่ามีการเข้ามาของเซอร์จิมในดีลนี้จริง เซอร์เดฟเบรดฟอร์ดซึ่งเป็นกูรูกีฬาของแรดคลิฟสายทีมนักปั่นของเขา รวมถึงนิสในลีกเอิง มีโอกาสที่เบรดฟอร์ดจะเข้ามามีตำแหน่งที่ยูไนเต็ดมาก ซึ่งนั่นแปลว่าผู้อำนวยการฟุตบอลคนปัจจุบันอย่างจอห์นเมอร์เทอร์ และคนที่ทำงานอยู่ในบังคับบัญชาของเขา มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น ส่วนเอริกเทนฮากตำแหน่งน่าจะปลอดภัย ไม่ว่าจะเกิดอะไรในดีลนี้ ตำแหน่งของริชาร์ดอาร์โนในฐานะ ซี อี โอ ก็เช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่า เอส เจ อาร์ เพิ่มอำนาจการถือครองของเขาเมื่อใดและอย่างไรนั่นเอง ทำไมผู้ถือหุ้นส่วนน้อยถึงจะได้ควบคุมสายงานกีฬาของสโมสร นั่นเพราะราคาที่เซอร์จิมจะเรียกร้องจากความใจกว้างของเขา จากตัวตนของเขาที่จะยื่นข้อเสนอซึ่งเป็นราคาระดับพรีเมียม ให้สำหรับส่วนแบ่งที่เป็นเหมือนชิ้นพายธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่ง ไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยที่ผู้ถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรจะได้รับอำนาจมากเช่นนั้น เพราะยังไงก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังเป็นทีมกีฬาอยู่ดี การได้ควบคุมสิ่งนั้นจึงถือเป็นการได้ควบคุม part ที่สำคัญกว่าอะไรทั้งหมด ส่วนตระกูลเกลเซอร์ถือไพ่เหนือกว่าอยู่เสมอ และมองแมนยูไนเต็ดบนความเป็นจริงที่ว่านี่คือแบรนด์โฆษณาและการค้าระดับโลกในอุตสาหกรรมความบันเทิง การดูแลทีมฟุตบอลเป็นเรื่องเล็ก ถ้าเทียบกับการไปทำเงินในมาเลเซีย ซึ่งหากนั่นคือสิ่งที่ตระกูลนี้โฟกัส การปล่อยให้อินออสเข้ามาดูแล ก็เหมือนการให้พวกเขาได้ดูแลและล้างทำความสะอาดอุปกรณ์หากินเท่านั้นเอง The Athletic ไม่ได้ใช้คำนี้ แต่ meaning ก็ไม่ต่างกัน ยังไงก็ตามถ้าหลักคิดแบบง่ายๆเหมือนเด็กๆว่าไอ้ที่เป็นอยู่มันแย่ของมันอยู่แล้ว จะลองเปลี่ยนเอาอีกตัวหนึ่งเข้ามา ดูซะหน่อยก็ไม่เสียหายอะไร ถ้ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้น พวกกูแฟนบอลไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แต่อย่างน้อยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆบ้าง มันก็ยังพอมีลุ้นเผื่อว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นบ้างนั่นเอง สักหน่อยหนึ่งก็ยังดี เจ้าเชื่อเรื่อง Butterfly Effect บอ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ